พี่แพรครับพี่แพรครับขี่มอเตอร์ไซค์มานานหรือยังครับ
เอาเลยเหรอ นี่เริ่มเลยเหรอ <laughs> โอเค ก็แพรเริ่มขี่มาได้ประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วค่ะ ก็ขี่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แปดร้อย ซีซี แล้วก็ พัน ซีซี แต่แต่ไม่ได้ขี่เก่งนะ คือฝึกฝึกเริ่มต้น ถ้าเทียบกับ เอ่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วอ่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าขี่เก่งขึ้นเยอะเลย แต่ว่าเรายังเก่งไม่สุดถึงขั้นที่เราอยากจะเก่ง ก็คือตอนนี้เราฝึกซ้อมจนมาเป็นนักแข่งแล้ว ปีนี้คือเริ่มเป็นนักแข่งแล้ว ใช่ค่ะ ก็ยังอยากจะเก่งกว่านี้อีก
เป็นนักแข่งเนี้ยพี่ก็รู้เรื่องเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ
<laughs> พอรู้รู้นิดนึง แต่ว่าไม่ได้รู้แบบถึงขั้นเจาะลึก เพราะว่ารถที่พี่แพรใช้แข่งในการแข่งขันอ่ะ มันเป็นรถตัว standard ไม่ได้ทำเครื่องอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องรู้ ดีนิดนึงก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราจะมาใช้เพื่อดูแลแล้วก็ปกป้องเครื่องยนต์ของเรา
พี่ใช้น้ำมันเครื่องอะไรครับ
พี่แพรใช้ Duckhams ค่ะ ค่อนข้างจะมั่นใจในแบรนด์นี้ เพราะว่าหนึ่งเขาเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมานานมากๆแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นแบรนด์ที่คุณภาพดี จริงๆน้ำมันเครื่อง Duckhams ต้องบอกว่าเป็นเป็นน้ำมันหล่อลื่นที่แบบทำให้เราขี่รถได้สนุกมากขึ้น เออนอกจากเขาปกป้องเครื่องยนต์แล้วนะคะ เขาก็ยังเพิ่มแบบพวกแรงอัดแรงอะไรเงี้ยของเครื่องยนต์ได้ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาใช้น้ำมัน Duckhams อ่ะมันเหมือนบำรุงเครื่องด้วย แล้วก็ขี่สนุกด้วย ใช่เข้าเกียร์ลื่นเลย อันเนี้ยคือชอบ
มีการใช้น้ำมันเครื่องในชีวิตประจำวัน
มีค่ะ คือจริงๆอาจจะบอกว่านอกจากมอไซค์แล้วอ่ะพี่แพรก็มีรถยนต์ด้วยนะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยพี่แพรขี่รถยนต์เป็นด้วยเหรอ เป็นค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ขี่มอไซค์ตลอดเนาะ เวลาไปทำงานไปงานอีเวนต์หรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยวอย่างเงี้ยพี่แพรก็ต้องใช้รถยนต์ ซึ่งจริงๆอ่ะมีรถยนต์อยู่สองคัน แต่จะมีตัวเก่งหรือลูกรักพี่แพรอยู่คันนึง ซึ่งจะเป็นรถยนต์สไตล์สปอร์ตเนาะให้เข้ากับบุคลิกของเราเพราะเราชอบความเร็ว แล้วเราก็เลยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของ Duckhams เนี่ยที่เราใช้ในมอเตอร์ไซค์เราก็นำมาใช้ในรถยนต์ลูกรักของเราด้วยค่ะ
ใช้แล้วผลเป็นไงบ้างพี่กับรถยนต์ของเรา
ก็จริงๆต้องบอกว่าของ Duckhams ของรถยนต์นะคะ ตอนนี้เขาเป็น Euro หก Ultra แล้วที่พี่แพรใช้ ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องที่ดูแลปกป้องเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็เพิ่มพลังให้กับเครื่องยนต์ได้ด้วย อีกทั้งนะคะ เขายังช่วยในเรื่องของลดมลพิษนะคะ แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อม ก็เลยรู้สึกว่าเออเชื่อมั่นในแบรนด์เขามากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับรถเรา สายซิ่งสายสปอร์ตอย่างเงี้ยใช้ได้ใช้ดีเลยค่ะ
เอ่อรถยนต์ที่พี่แพ้ว่าพูดถึงอ่ะที่ใช้ Duckhams อะครับพาไปดูหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นไง
ได้ดิ เพราะว่ารถพี่ตอนเนี้ยใช้น้ำมันเครื่อง Duckhams อยู่แล้ว บอกเลยว่าขี่สนุกแน่นอน ไปไหม ไป
เออ
เดี๋ยวตามไปเลย Let's go มาฮะ ไปซิ่งกัน ก็ขอฝากนักแข่งหน้าใหม่คนนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่แพรจะมีการแข่งขันประมาณปลายเดือนกันยายนนี้นะคะ แล้วก็ต้นพฤศจิกา ใครอยากรู้ว่าจะไปที่ไหนแข่งอะไรก็ฝากติดตามได้ที่เพจแพรทวินันท์ด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งขอฝากนี้ค่ะ น้ำมันเครื่องนะคะที่ช่วยปกป้องเครื่องของเราค่ะ ก็คือ Duckham นะคะ แพรเลือกใช้ตัวนี้เลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆเปิดใจแล้วก็ลองใช้ดูนะคะ เพราะว่านี่เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงนะคะ ใช้ได้ทั้งรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ถ้าเรามีลูกรักแบบแพรเนี่ยเราก็ต้องเลือกใช้ Duckham นะคะ เพราะแพรมั่นใจในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งหรือถนนในชีวิตจริงค่ะ ฝากด้วยนะ Duckham บ๊ายบาย